กล่าวสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องบ่าวบาสแพนด้าตาหวานครับช่วงนี้ เป็นไงครับสบายดีทุกผู้ทุกคนนะครับพ่อแม่พี่น้องลูกหลานลูกนุ่ง ลูกบนุ่งกะ นั่นแหละครับ มื้อนี้เป็นอาการหิวครับ อยากกิน พิซซ่า แหม ไปกินพิซซ่าครับพี่น้อง ไป จะพาไปกินพิซซ่าครับ ก่อนสิไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนำเลยครับเด้อกับช่องบ่าวบาสแพนด้าตาหวานครับ ครับเราก็มาถึง ร้านพิซซ่านะครับ เดี๋ยวไปซื้อพิซซ่ากันปะครับ
ใกล้ถึงที่ผมแล้ว มาถึงที่ผมแล้วครับ จ่ายตังค์เลย
ได้ครับเราก็ได้มาหอดห้องนะครับ นี่ครับเอาพิซซ่ามาแล้วครับ พิซซ่ายั่วๆจ้าครับได้มา2อัน ที่1แถม1ครับ นี่ครับพิซซ่า แฮม หอม แล้วก็ มีน้ำดื่ม น้ำโค้ก เอส เขามีไอ้ น้ำพริกนี่ครับน้ำพริกน้ำยัง ไป เรามากินพิซซ่ากันจะเสียบกันหน่อยเด้อ เป็นยังไงครับพี่น้อง พริกกี่บาทครับ ตอนนี้ ว้า น้องเอ้ย โอ้ เบิ้งครับพี่น้องเบิ้งเบิ้ง เบิ้งครับโอ้โหเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
Oh no!
บ้า ครับ แซ่บครับพี่น้องแซ่บแซ่บ ครับผมครับ แซ่บแซ่บ ก่อน มาเลยครับเด้อ กินพิซซ่าครับพิซซ่าครับพิซซ่า อร่อย ทั้งแซ่บทั้งโอ้ทั้งห่อน อร่อย ครับครับ เดี๋ยว ลองมือนี่ครับ แซ่บ เดี๋ยวนี้ครับ ยอด แซ่บ แซ่บมาก แต่นี่ มันจะมีไอ้เขาเรียกว่า บักนัดครับมันจะมีบักนัดก่อนภาษาไทยเขาเรียกสับปะรดครับมันจะมีสับปะรดด้วย มันสับปะรด แซ่บ มาเลยครับมาเลยกินกันครับ มีพริกครับ พริกก็ งาดำอ่ะอย่างมือ ไม่รู้อ่ะ ลองใจเบิ่ง เรียกกันครับไปเบิ่งไป ใส่แล้วเบิ่งพี่น้อง ใส่แล้วเงิน เป็นไงบ่นี่ เผ็ด จังอีหยังวะ ยังกึ่งอยู่ ยังไงครับยังแซ่บ บอกซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับ บอกว่า ซื้ออันเดียวได้ป่ะครับบ่ได้เพิ่นมา อันเดียวกับบ่ได้ป่ะครับบ่ได้ เอากล่องเดียวได้ป่ะ บ่ได้ เพิ่นให้สองเพิ่นมาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งผมไม่ซื้อกล่องเดียวได้ป่ะบ่ได้เพิ่นให้สองคือเก่าครับพี่น้อง ผมเบิดปัญญาเลย ผมเอากล่องเดียวได้ป่ะครับบ่ได้ เพิ่นให้สองกล่องคือเก่าเพิ่นว่า สุดยอดครับ มาแล้วครับ เอาครับผมแบบ ใช้ไปสำนีเดี๋ยวผมสิไปกินต่อนะครับ เดี๋ยวผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง ให้บ่าวบาสแพนด้าตาหวานนำเด้อครับเด้อ ส่วน ใครอยากให้ผมเฮ็ดหยัง อยากให้เฮ็ดหยังคลิปต่อไปคอมเมนต์ด้านล่างครับผมสิเฮ็ดครับ อยากให้ไปไส มาไส กินหยังเฮ็ดได้ก็สิเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้ ก็สิบ่เฮ็ดนะครับเด้อแต่ เอาอัน คอมเมนต์มา นะครับ คลิปนี้ขอจบลง EP นี้ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย